สวัสดีครับแฟนคลับเมื่อนี้พ่อแสบพาครอบครัวมาทำบุญวัดถ้ำสุมณฑานะครับหลวงปู่เหรียญชัย แสบแสบเอ้ย ทิพย์จ๋า ทิพย์จ๋า ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน <laughs> ดีกับกล้องนะครับนี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ นี่ครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับพระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อโสธรนะครับ เจ้าวาดที่นี้นะครับหลวงพ่อเหรียญชัยมหาปัญโยนะครับ จะเป็นวัดหนึ่งที่พ่อแสบมาประจำนะครับ พ่อแสบไปชมบรรยากาศ หลังจากพากินข้าวแล้วเนาะก็จะไม่ออกยังหัน ไปข้างหน้าไปลูกไปไม่ไม่ไม่มาดูหน่อยไปข้างหน้าได้ ไปข้างหน้าได้ บรรยากาศเด้อลูกหลานที่ดื้ออะไร ไปไปพาพาน้องไปเล่น ไปเล่นข้างหน้าลูกทิพทิพ
แต่ผมมีเวลา บอก
เอาแม่ มาน้ำทิพย์
กำลังขึ้นเขาเด้อจ้าเขา หลังเขาวัดถ้ำสุมณฑา ไปเบิ่งกวาง กราบฮอยพระพุทธบาท บรรยากาศทางเงิน
แกตีนเลย ใครเป็นเขาก็ลูก เดินทางขึ้นมา เด้อแฟนคลับพาชมบรรยากาศครับ วัดถ้ำสุมณฑาครับวัดหลวงปู่เหรียญชัยมหาปัญโย อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี แฟนคลับไปว่างกลับมาเที่ยวเด้อวันนี้พอเสียบจะมาเป็นไกด์ พาเที่ยวพื้นฐานนะครับ วัดเพิ่งตั้งประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาสร้างตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างวิหาร กลางวัดนะครับ เสียงรถจะดังกันเลยแต่ว่า น้อย ทางก็จะ วันหยุดพักผ่อนสบาย ก็แสบพาครอบครัวมาทำบุญมาพักผ่อน เข้าบ้าน ทางขึ้นครับ วันนี้จะพาแสบไปดูพี่กวางด้วยนะครับจะเป็นวิวลายข้างของทาง ข้างหน้าไปดู ไป นะครับ หลวงพ่อกำลังสร้างกุฏินะครับสำหรับวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นะครับ บนเขานี้นะท่านกำลังสร้างวิหารนะครับบนเขาก็มีจุดชมวิวนะครับก็มี กรงสัตว์นะครับกรงกวางนะครับมี คนมาบริจาคกวางนะครับแล้วก็ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีรอยพระพุทธบาทอายุหลายร้อยปีนะครับ อยู่บนที่นี่นะครับ แต่เดี๋ยวแสบจะพาไปดูกวางก่อนนะครับจะไปชมวิวหลายๆจุด คลิปก่อนอาจจะมาเห็นหลังเขานะครับคลิปนี้เลยพามาดูครับ พี่กวางของทิพย์นะครับ พี่กวางของแสบ
อืมมีกรงกวาง
แสบชอบพี่กวางมากแล้วก็กลัวมาก
เนี่ย
เอาสต็อปก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานใจกล้องหน่อย
นี่ฮอดละจากกวางที่หลังเขา เสียบยานกวางวะ กวางน้อยก็มี มีแพะพร้อมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
นี่มันเดินหากินอยู่แค่มันขี้ดื้อ พี่กวาง มีลูกกวางน้อยด้วยนะครับดูดู ติ๊บให้ให้ยากกว่าให้ยาพี่กวางอ่ะ อ่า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 ทิปทิปให้อ่ะทิปให้เออพี่กวางเอ้ยมาเด้อทิปให้เด้อ ในกวางยังกลัวๆอยู่ มาเด้อ เดี๋ยวก็มานะครับ
นี่ทางนี้
มากินแล้วมาดีเลย
ทางนี้
อืม
อ่ะ
อืม เห็นไหม
กวางกินหญ้า
เห็นอยู่อ่ะ
แซ่บป้อนกวาง
อืม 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 พี่น้องพี่กวาง พี่กวางเอ้ย แสบขี้ดื้อยานกวางเด้อพี่น้อง
หมดแล้ว
เอาอีกไหมลูกแล้วพ่อพาไป สองยาอีกอ่ะต้นหนึ่งต้นหนึ่ง เช็คแฮนหน่อยเช็คแฮนหน่อยนะลูก หญ้า
หญ้า <laughs>
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพ่อถอนหญ้าหนูยืนรอ ตาถอนหญ้านะ
แทบเยี่ยวหญ้าคือกวาง
กวางกินไม่หมดครับ แนวมันมาคือหยอดออนแบบใบจิ๊กครับ ก็แสบมากวัดเนี่ยเขาจะเป็นเด็กเลี้ยงกวาง แต่ก่อนเอาอย่างให้ฮอนหมู
อืม
เลี้ยงฮอนหมูครับนี่คนมาบริจาคยังไง คนกหาเนี่ยบริจาควัดเถพระไอ้นี่เนี่ย ก็แสบปริจมเด้อเราไปฟัง จ้าจ้า นี่นี่นี่มามามาให้พี่กวางกับพ่อหน่อย
<laughs> พ่อพานั่งกะนั่ง แฟนคลับแฟนเลิฟ มีโอกาสมาก็แวะมาเที่ยวได้เด้อจ้า
เด้อ ใครจะเบิ่งกวางตัวเป็นๆมาต้องเข้าสวนสัตว์มานี่เด้อเบิ่งฟรีครับบริเสียเงิน มาทำสมุนท่าภาวนาเด้อครับเด้อ
วัดถ้ำสุมณฑา
ผาสุกวังสามหมอ กวางอยู่นี่ได้ฉีดวัคซีน ตามวงรอบเบอร์เดอร์แฟนครับ มีหมอปศุสัตว์มาเบิ่งตลอด อ่ะทิปทิปที่ให้ให้ ให้ให้พี่กวางแล้ว
เบิ่งแซ่บเพื่ออาหารกวาง
อ่ะยื่นเลย นี่ลูกยื่นยื่นเข้าไปยื่นเข้าไป เออไม่โยนไก่ก็สิว่า กลับมาพี่ลูกแล้ว
ใจหน่อย
ขยับมาขยับมากวางกวาง
น่ะ
มันไม่กัดลูกมันไม่กัดเออ เออเอายาให้ได้ครับเอายาให้ได้เด้อเพราะมันมันกินมาทุกยา
อันนี้เพิ่นขึ้นมาถึงถึงวัด
ไอ้ลูกเอาให้เอาให้ทิปเอาให้
แสบทางยานทางเยปอน กวางก็กินไม่ได้แล้วเราเอาไปไกล
ยื่นให้ถึงเหมือนพ่อหน่อยเห็นไหม อ่ะ ยื่นไปก็คือยื่นไปก็คือ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ยื่นใหม่ยื่นใหม่ เอาบุญเอาบุญอ่ะให้อาหารสัตว์ลูกอาหารสัตว์เอาบุญ เอามือเอามือแง่แง่มือแง่มือแง่มือเอามืออ่ะ อ่ะอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่นี่เบิ่งพ่อนี่เอามามา
ๆยาน
กวางให้กวาง เอาละไหนไม่กวางมากินอ่ะ ไม่ต้องกลัวลูก
ไปนู้นไป
เอาให้เลยครับเอาให้เลย
เงิน
กินมัดตัวแนว
เดี๋ยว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 
อ่ะอ่ะ
ข้างหน้าเป็นรอยพระพุทธบาทแต่เดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่ง
อันนี้นี่ เออเออโอ้แสบเก่งจังเลยแสบยืดจนถึงเลยนะ
เอา <laughs> ยาน
ความพยายามของแสบนะครับใจพี่กวางกินอ่ะอีกครั้งหนึ่งลูกอีกครั้งหนึ่ง
ทางยาน
หายเริ่ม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 หายกลัวแล้วนะครับอ่ะพี่กวางพี่กวางเอาให้ถึงเอาให้ถึง เออเก่งจังเลย แต้มทิพย์เก่งจังเลย
อืม
กวางชอบอาหารสดนะครับทุกวันนี้มีเด็กวัดนะครับ <laughs> หาผักกระเฉดหรือยอดไม้อ่อนมาให้ เอาอีกบอกโอ้
พอแล้วลูก
นี่ลูกเป็นเจ้านายหน่อยเนาะ
ทิป แล้วเสือเสือกวางยำเสือเลยลูก ยำแม่แม่บังดูกลางกวางกินหญ้าเสือเลย ฮะ พ่อป้อนหญ้าเสือเลยกวางกินเสือเลย
อันนี้เดี๋ยวมันนี้เดี๋ยว
ทางนั้นเร็ว
อ่ะป้อนพี่กวาง เนี่ยซื้อหูเนี่ยไหมล่ะอีหลา <laughs> เอาไหมลูกไหมยังไม่ถึงพี่กวางไม่ถึง เนี่ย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 ทิปทิปเอาให้ใหม่ เออเก่งจังเลย ตายกวางกู พอแล้วพอแล้วอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดเสียงเก่งพ่อ เช็ดมือเสียงเก่งพ่อ เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
กวางกัดมือเด้อ
อ่ะอ่ะยืดยืด ปลายมันเข้ามาเหรอเฮ้ยโอ้เด็ดปลายพออ๋ออ๋ออ๋อ ไม่กลัวแล้วบลูกทิพย์ไม่กลัวเลยเด้อ อ่ะทิพย์ทิพย์ยืนลูกอ่ะเนี่ย อย่าดึงถอยไม่ไรเนี่ยหนู ทิพย์จ๋า บ่ยานเลยบ่เฮ้ยหนหวยเลย ปอนเข้าไปเลยบ่ อ่ะเช็ดเช็ดมือใส่กางเกงพ่อเร็ว เช็ดมือใส่กางเกงพ่อ อ่า เช็ดมือใส่กางเกงป้า มาป้าเดินมาเดินมาที่นี่เดินมาป้า พาไปดูรถมาเด้อครับแสนผ้าเบิ้งร้อยพระพุทธบาทเด้อ
ไป
อายุหลายร้อยปี กอดคอปะกอดคอปะ
ขี่หลังขี่หลัง
ดูนะครับมีกวางกี่ตัว แฟนคลับนะเบิ้งได้แถบนับที่ลูกมีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอ้คอกนี่ก็มีอีก อ๋อคอกเดียวกันนะครับมีทางยางสอดอยู่นี่ ดิ้ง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  เดินมาเดินมา เดินมา หลังพอหลังพอ มาเด้อครับแป้งครับเด้อ
ไปแล้ว
น้อง น้อง เออน้องกู
น้องทุกคน อืมข้างล่างเป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ ไรนา มีทางลงสองทางขึ้นลงสองทางอันนี้เป็นบันได
มามามากราบกราบพระเลยกราบพระเลยลูก กราบพระเลย มาเร็ว
นี่เป็นรอยพุทธบาทจ้ะ
เอามาถ่ายตรงนี้เงิน กราบเออ เร็วเร็วเร็วเบิ้งลูกกราบเร็ว
แฉบกราบแล้ว กราบ
ทำเองเลยนะครับไม่ต้องบอกเลยนะครับ
กราบอีกลูกสอง
กราบอากาศสาม
อีกเท่านึง ครบแล้วสามพอเลยสี่
แสบทำเองเลยนะครับไม่ต้องบอกเลย <laughs> เก่งจังเลยวันนี้ รอยพุทธบาทนี้นะครับตั้งเป็น อาอยู่บนหลังวัดถ้ำสุมณฑานะครับวัดผาสุการามนะครับ ที่นี่นะครับมีประวัติว่าเหมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ในที่แห่งนี้นะครับ อยู่ตั้งอยู่ชาวบ้านเรียกว่าภูผาหักนะครับที่นี่เป็นเทือกเขาภูพาน อีกเทือกเขาหนึ่งนะครับ
ไปเป็นกวางบ่
ที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ
ตกลุกไปหันเจ็บเธอด้วยนะ ที่ลมมาซื้อมาบ้างไหมเนาะมาบ้างเนาะ
ท่านที่ชอบวิปัสสนากรรมฐานจะมาขอหลวงพ่อปฏิบัติธรรมเป็นประจำนะครับในที่นี่
ทำไมแม่ลุกก่อนฉันไม่อยากพาไปเบิ่งกวาง
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนกันนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากนะครับเก็บบรรยากาศให้แฟนคลับทุกคนได้ดูนะครับ
ให้บันไดลงลงกัน ไปที่ต้องไม่ยืนตรงนี้
เดี๋ยว พ่อแสบจะพาไปจุดชมวิวบันไดเหล็กด้วยนะครับ ที่นี่เป็นที่สปายะนะครับสงบสงัดนะครับ หลวงพ่อทำอ่างเก็บน้ำไว้น้ำใช้ด้วยนะครับ ข้างๆจะเป็นกรงสัตว์กรงเลี้ยงกวางที่ผ่านมานะครับ ตรงต่อไปก็จะเป็นที่สร้าง พระมหาเจดีย์นะครับหลวงพ่อกำลังดำเนินการสร้างอยู่นะครับ
เสียบไปเบิ่งกวาง
เดี๋ยวพาไปชมวิวนะครับ
ตกได้สูงแท้ ไป ขี่หลังอีละ ตกตก เสียงรถ
แม่ลงมาปูนเมอร์มาทางนี้
เสียงรถมอเตอร์ไซค์หมู่บ้านข้างล่าง จะพาไปเบิ่งวิว บันไดทางเหินเราจะแม่เสียไม่ได้ย่างเหิน ทางรถเหินก็มีบันไดสูงแหงแม่เสียบย่าง มีไหว นี่ทางย่าง เป็นบันไดเล็ก อยู่ทางนั้น
เรียกมามา
คุณ
บงมือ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 เร็ว
เสียบอยู่แต่ผู้ นี่จ้ะบันไดเหล็ก ทางลงไปสลา มีทางลัด ลูกตกเด้อ
ให้ตกดูอยู่ เด้อแฟนคลับมาชมวิว
ทิปทิป
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อมามาเก็บเก็บดอกไม้พ่อพาเก็บดอกไม้
นี่นะจ๊ะวิวข้างบนภูเขา มีบันไดทางลง
มาอยู่ที่เดี๋ยวจะเห็นกวาง นิ้ง ไม่หอมแล้วหมดกลิ่นแล้วลูก ดอกไม้ป่านะครับอะไรไม่รู้นะครับ
ตกเด้อ
มาเด้อแฟนครับวัดถ้ำพ่วงอยู่ทางผุนเด้อแต่ใครมาทางซองดาวสว่างแดนดิน วัดถ้ำพ่วงอยู่ทางผุนนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะฟังตรงขามก็เป็นวัดถ้ำสุมณฑานะครับ
มันติดข้างล่าง
ครับ วัดพระอาจารย์วันอยู่ทางผุนครับ แพนไปกว้างหรือหมุนช้าๆ
ทิปทิป
นั่นเป็นจานดาวเทียมที่พ่อแสบติดให้หลวงพ่อนะครับ ผลงานพ่อสอบเองพ่อแสบเองแต่ว่า
นี่จานดาวเทียม
เขามาดัดแปลงมาทำให้ต่ำลงกวางเลยชนพังแบะแพะนะครับ
อันนี้
แพะมาชนพัง
อ่างเก็บน้ำ น้ำใสวัด ทิปทิป
จ้าจ้าจ้า ที่ไม่เคยกลัวอะไรเลยนะครับ กลัวอยู่สามวิ
นี่ ข้างล่างเป็น ศาลา
เฮิร์นฟ้า
อืม ตก
มาแฉบแฉบจะเฮิร์นฟ้า
เย็นแต่บรรยากาศเทิงภูเขาลมพัด
ชิวๆ ยิ้มหวานที่ลูกยิ้มหวานที่ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเจ็บกล้องก่อนพ่อซื้อไอติมให้
เชื่อ
แสบกำลังดื้อนะอยากลงจะวิ่งอย่างเดียวเลย
ลงไม่ได้สูงตก
นี่นี่นี่
ไปย่างกันก่อนไปเบิ่งกวางไปลูกไป
มันมาแล้ว
ย่างกลับไปละ
แสบจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับจากแสบสันเป็นแสบออฟโรดไปแต่ป่าแต่เขา
ทางขึ้น
แสบออฟโรด อย่างนี้นะครับอยู่บนหลังเขาวัดท่าสุมณฑานะครับหลวงพ่อกำลังสร้าง พระเจดีย์นะครับพระมหาเจดีย์นะครับอยู่บนหลังเขานะครอบพระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่เป็นที่คล้ายๆว่า ถ้าทางธรรมเราเปิดทั้งสามโลกนะครับ ถ้าทำพิธีอะไรท่านก็มาบวงสรวงตรงนี้นะครับ อยู่บนหลังเขานะครับวิวดีมากแล้วก็สร้างหอระฆังนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ วันนี้ได้พาไปชมวิวริมหน้าหน้าผานะครับ มีคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าที่นี่เหมือนเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ในยุคยุคหนึ่งที่นี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ พอแสบจะพาไปวิว ชมวิวหน้าผาอีกที่หนึ่งนะ ใกล้ๆไม่ไกลจากวิหารมาก ที่สปายะพักผ่อนหย่อนใจ
ถึงแล้วอืมนะคะ จอดแล้วมันเอามาไม่ได้
ไง เสือเตือนซุ่มเก็บไปสิมีอยู่ครับ
จ้ามาฮอดแล้ว
<laughs> บ่มีเฮ็ดเฮ็ดไป เดี๋ยวจะคนลงไป
เป็นอีกมุมนึงของเขาเชิงวัดนะจ๊ะ เสียงโอ้ เสียงรถ ไปเบิ่งหน้าผา
มันเป็นเด็กน้อยที่ขี่มาโดน นี่ยัง
ครับ
ตะกี้ไปคือไปข้ามสนดอะถ้าเป็นตะกี้เป็นสะพานหน่อยๆเนาะไต่เข้าไปไหม
ครับ ครับ
โอ้ยไปไม่ได้หรอกคนหลาย
ครับ
มันตะกี้เป็นสะพานไต่เข้าไปดี
ทุกวันนี้ก็รถติดคือพี่ไปคำชะโนดนะ
โอ้ย ตะกี้ห้างแดงหน่อยห้างเกลือน
นี่จ้ะเป็นหน้าผา
มาเนี่ยเป็นสะพานใหม่ไต่เข้าไปน้ำลึกๆวันปลาไหลพร้อม
ครับ
ตะกี้นี่ตายดูเด้
อ๋อ
ไม่ได้ไปเหี่ยวบ่เบิ่งบ่หยังนี่ตาย
ครับ
โอ้ยเขาจะอยากมาแน่เนาะ ไม่ขอให้บางกะลัง
ค่อยๆขามเด้อ สาวกำลังอารมณ์ดี
อันนี้อันนี้ไปออกเดือนใดเนี่ย
ช่วงนี้
ประมาณเมษาพฤษภาคมน่ะจ้ะ
นี่มีลูกชายสามคน อันออก มีละคนละคนเห็นไหม
ครับ
อืม
ข้าวออกเลยเทีเดียวแล้วเลย
โอ้
หรือบรรยายแฟนคลับแนะ
เออ
เดี๋ยวเราฟังผลเราฟัง ฟังพูดตะข้าม ฟังพูดตะข้าม
นี่ บ้านพุทธคามอยู่ข้างล่าง นะจ๊ะเป็นถนน
ทิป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 
โอ้ย คนขี้ดื้อ นี่
วิววิวสวยงามมากๆนะครับ เชิญครับอ่างมาเด้อมาเที่ยว ไปมาปฏิบัติธรรมกันมากครับ พ่อเสียบถือถนัดวัดแต่วัดทั้งผู้ทั้งผา เวลคัม
เล่นกับพาลูบิน
บินนะลูก
ไม่ของงามเลยเนาะ เราไปเห็นมันหลัง
อุดรอยู่ทางโน้น
อืมทางฝั่งคุณเป็นจังตัวเมืองอุดร
ไม่หมายไป
เอ็ดลูก
คุณพี่อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่น้องรักนี่จ้ะ
โอ้ใกล้ๆนี่เนาะ
ฮ้อน
ร้อนแดดแล้วก็หลบกันแล้วให้คุณแม่ถ่ายรูปไป ให้ไปม่านรักทีถือ ใกล้นาพาเลยแม่ม่านเลย
มีหน้าผา
นี่ผู้ที่สองนี่พ่อ
ครับ
เนี่ยอายุหลายแล้วยังนั่น อายุยี่สิบ ยี่สิบห้าปีแต่งงาน แล้วก็เอาแล้วก็ยี่สิบหกก็มียี่สิบเจ็ดก็มียี่สิบแปดก็มี ใช่ไง
บรรยายเพื่อนฟังหน่อยเด้อถ่ายชื่อเด้อ
อืม เจ็บลมอีหละพ่อไม่เบิ่ง <laughs> พุ่ง
มาจะใส่นี่
พ่อเสียบเก็บขยะ
ไม่สวยเลยนะ
คอยย่างไปลู่ลมนะ
มันง่ายเนาะกินแล้วก็
อืม
แห้งไฟแห้งสูงเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกระลาม
แพมเพิร์สก็มี
น้ำ มันง่ายไหม ไม่เหลือตัวยังเนาะเหลือตัวมันแดงเหลือตัวสีกระปอม ตายเบิด
อุ้ยอุ้ยขึ้นรถลูกขึ้นรถลูกพ่อ
รีบมาทำแม่เห็นมาลูกอ่ะ เสียเฝ้าพ่อเก็บ
สร้างหัวมันตะเก็บเลย
เอามือลงไปทิ้ง คุณพี่ขานยางขึ้นหลังรถต้องส่องอย่างเลย
จ้า
ช้อนสกปรกลูกไม่เอาแม่
เอามางอนก้อนไหมมันเอารางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่สองให้บ่เอาไหมบ่เอาจ้ามันออกมาไหม